สวัสดีครับกินอย่างสมเกียรติสัปดาห์นี้นะครับเรามากินกันที่บางใหญ่เก่าเดี๋ยวนี้เขาเรียกบางม่วงเพราะเขามีบางใหญ่อยู่ข้างนอกนะอันนี้เรียกบางม่วงโอ้โหที่นี่นะครับเขามีซอยชื่อว่าซอยเปิดพิสดาร อาจารย์สติเสวิมลไม่ช้อยนางรำเนี่ยนะครับให้เปิดพิสดารไว้ประมาณ 7-8 ล้านเยอะมากและร้านที่ให้หนึ่งร้านที่เราจะไปถ่ายวันนี้คือร้านของพี่ตุ้มเขาเป็นร้านอาหารอีสานแต่แซ่บแล้วก็รสชาติอาจารย์ชอบมากให้ตาเปิบนอกจากให้ตาเปิบแล้วนะครับยังให้ตาเปิบที่ร้านพี่ตุ้มคือนี่สวัสดีครับพี่ตุ้มสวัสดีครับสวัสดีพี่เพียวร้านลูกชิ้นนะปลาหมึกลูกชิ้นไส้กรอกเนี่ย น้ำจิ้มเขาแซ่บมากอาจารย์ให้น้ำจิ้มเขาเนี่ยเปิดพิสดารเหมือนกันแล้วบอกเลยว่าขายมา30 กว่าปีแล้ววันนี้กับความอร่อยของซอยเปิดพิสดารเฮ้ยพี่ตุ้มเอามาชุดหนึ่งเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านตำบักฮุง
ได้ค่ะ
สากกระเบือคู่
ได้
เดี๋ยวเจอกันเอาไปเลยครับปลาหมึกเอาไปเลยได้เลยครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาละครับตอนนี้นั่งอยู่ร้านพี่ตุ้มสากกระเบือคู่นี่อาสันติเสริมเขาตั้งให้แต่ก่อนเขาชื่อร้านชาวดินแต่ตอนหลังอาจารย์เขามาดูแล้วสองเขาก็พิกันตับ กลายเป็นตุ้มสากกระเบือคู่อาหารอีสานอยู่ที่ซอยเปิดพิสดารบางม่วงบางใหญ่เก่าพี่ตุ้มสวัสดีครับ
ดีค่ะ
จะว่าอีสานเดี๋ยวคนฟังกับพูดเรื่องบนเป็นเวลา
ค่ะว่าเป็น
คนสารคามเป็นเวลาเอ้าพูด
คนสาข้ามค่ะ
ภาคกลางคนสารคามพี่ตุ้มมาขายอยู่ตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกคลองอะไรอ่ะ
อันนี้สุดคลองบางกอกน้อย
สุดคลองบางกอกน้อย
จากเนี่ยบัวลอยมาคำถามบัวลอยเนี่ยสุดตรงเนี้ย
อ๋อบางกอกน้อยมันมี3เส้นบอก
แล้วไปโน่นจะเป็นคลองอ้อม ไปโน่นจะเป็นคลองบางใหญ่แล้วไปนี่จะเป็นคลองบางกอกน้อยอ
โอ้ โหรวมเลยบรรยากาศดีๆเนาะ
อกนู่นน่ะออกเจ้าพระยา
ออกเจ้าพระยาได้เลยนะออกแม่น้ำโขงได้ไหม
จ้ะ ทางนี้ก็ไปเจ้า ไม่ได้สิ
คือออกแม่น้ำโขงได้จะไปไหว้พญานาคนี่บอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยพี่ตุ้มขายตรงนี้มากี่ปีละ
อุ้ยจะเป็น20 เอ้ย30 ปีแล้วนะจ้ะ
30 แล้วเพราะผมมากินแล้วก็
ใช่ใช่
พาดารามากินธัญญงธัญญาชอบมาก
อืม
คราวนี้ต้องถามว่าวันนี้ในซอยนี้เขาเรียกซอยเปิดพิสดาร
ใช่
เพราะว่าอาจารย์สันติเสวตวิมลเนี่ยเขามาชิมหลายร้าน
ใช่ใช่
ให้ไว้หลายร้านแล้ว
ค่ะ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ดูอยู่นะครับถ้าจะมากินอาหารอร่อยอร่อยแล้วราคาไม่แพงแวะมาที่นี่เลยบางใหญ่เก่าหรือบางม่วงเนาะ
ใช่
วันนี้พี่ตุ้มมาเรามีอะไรให้กินมั่งเพราะเยอะมากเลย เริ่มจากเมื่อกี้เราไปถ่ายมาเป็นร้านลูกชิ้นปลาหมึก อันนั้นของพี่ตุ้มเอง
ใช่ ใช่ดั้งเดิมคือขายแต่ปลาหมึกย่างนี่แหละลูกชิ้นนี่แหละ
อันนั้นก็ขายพร้อมกันดั้งเดิม เนี่ยปลาหมึกย่างเนี่ยอันนี้เป็นปลาหมึกนะฮะกำหนดปลาหมึกกับปลาหมึก
ค่ะ
อันนี้เป็นไข่
ไข่ป้าตุ้มทำเอง
ไข่พี่ตุ้มเองเหรอ
ค่ะซื้อไข่มาแล้วเราก็มาทำ
อ๋อนึกว่าเอาไข่พี่ตุ้มทำไม่ใช่นะ
มาใหม่ <laughs> จ้าไม่มีไข่
แล้วก็
ไก่หมดแล้ว
อ๋อเหรอลูกชิ้นนะมีลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลา
ค่ะ มีสาหร่ายมีไส้กรอกมีปูอัดมีไก่อร่อย
ไส้กรอก ที่เด็ดที่สุดเนี่ย
จ้ะ
อยู่ที่น้ำจิ้มเพราะน้ำจิ้มเนี่ยพี่ตุ้มเขาทำนะครับเพราะเนื่องจากเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารอีสานร้านเจ๊ตุ้มสากกะเบือคู่หรือร้านชาวดินในบางใหญ่เก่าเนี่ยนะน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับอันนี้ แซ่บมากแล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มหวานเขามีใส่สับปะรดใส่หรือเด็กๆกินได้ส่วนอันนี้เป็นน้ำจิ้มที่เอาสองอย่างมารวมกัน
ใช่ส่วนมากแถวนี้จะกินกันผสมค่ะ
เผ็ด กับหวาน เผ็ดกับหวานมารวมกัน
เป็นน้ำจิ้มผสม
อันนี้เป็นเซตของร้านลูกชิ้นที่ขายอยู่ปากซอยเป็นของพี่ตุ้มเองกับลูกชาย
ค่ะ
นะส่วนอาหารร้านเจ๊ตุ้มหรือว่าเจ๊ตุ้มสากกะเบือคู่เนี่ย เริ่มจากอะไรฮะอันนี้
อันนี้คือหมูย่างค่ะ
หมูย่างอร่อยมาก
ค่ะหมูย่าง
หมูย่าง
บางคนเขาก็เรียกหมูคลุกฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมูย่างหรือหมูคลุกฝุ่น
จ้ะ
นะครับอันนี้
อันนี้เนื้อย่างหรือว่าเป็นเสือร้องไห้
ถ้าใครที่ชอบกินเนื้อนะครับแม่ช้อยการันตีว่าอร่อยด้วยเป็นเสือร้องไห้หรือเนื้อย่าง
จ้ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ลาบเป็ด
ใครไม่กินเนื้อไม่กินหมูไม่กินเป็ดก็ลาบเป็ด
ค่ะกินลาบเป็ดค่ะมีลาบเป็ด
นะฮะ เวลาคนสั่งจานเท่านี้เลยเหรอ
ค่ะของป้าตุ้มมีไซส์เดียว
อ๋อแล้วนี่
ไม่ว่ามาเล็กมาใหญ่ก็อย่างเงี้ย
อย่างล่ะ
อันนั้นคือต้มแซ่บกระดูกอ่อน
อ๋อต้มแซ่บกระดูกอ่อนอาหารอีสานแต่เนาะคนสารคามเนี่ยเนาะ
จ้า ค่ะ
มาถึงร้านอาหารอีสานถ้าไม่มีส้มตำก็ไม่ใช่ร้านอาหารอีสาน
จ้า
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามี2อย่างด้วยกันนะครับคนที่กินปลาร้าหรือตำปูตำปลาร้าเนี่ยก็เมนูนี้เลย
ค่ะ ใช่
เมนูนี้คือตำปลาร้าเพราะว่าผมกินปลาร้าผมไม่กินปูแต่จริงๆเมนูที่คนมาสั่งเยอะๆเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าแล้วก็มี
ปูปลาร้าปลาร้าต้มไหม
ต้มค่ะ
ให้เลือกเอา
มีทั้งสองอย่าง
แบบตอนก็มี
ค่ะแบบตอนก็มี
แบบไม่ต้มก็มีแบบต้มก็มีต้องบอกเขานะครับ
ต้อง
ส่วนอันนี้เป็น ตำไทย
ตำไทยค่ะ
อุ้ยน้ำลายไหล เมนูมีทั้งหมดกี่เมนูพี่ตุ้ม
มันมีเนี่ย
ทำได้หมดอะลาบก้อย
มีอย่างเงี้ยได้หมดค่ะก้อยขมต้มแซ่บ
มีครบหมดเลย
แล้วก็ลาบน้ำตกแกงอ่อม
โอ้
คือใครอยากทานอะไรบอกป้าตุ้มแล้วทำให้ได้
แล้ว นั่นมีไหมอันนี้อันนั้นมีไหม
อะไรคะ
อะไรอะซอยจุซอยจุอะไรอะ
ซอยจุก็มี
อ๋อซอยจุก็มีว่ะ
มี
โอ้
ไม่ถ้าสมมุติว่าลูกค้ามาอย่างเงี้ยอยากกินแบบไหน
บอกได้เอาล่ะ
บอกได้จะเอาแบบไหน
คนสารคามนะคนสารคาม
จ้ะ ชิมเลย
เอาชิมของหนักก่อนแล้วกันพวกลูกชิ้นนี้ไว้ทีหลัง
ค่ะ
เริ่มจากอันนี้เป็น
หมูย่าง
หมูคลุกฝุ่นหรือว่าหมูย่าง อันนี้พวกคุณบอยพีรพลพวกดาราชอบมาก น้ำจิ้ม ใส่ปลาแดกบอกไม่ได้ใส่
ไม่ใส่ค่ะน้ำจิ้มป้าตุ้มนี่จะทำใหม่ตลอด
น้ำจิ้มไม่ได้ใส่ปลาร้านะ ขอชิมน้ำจิ้มก่อน
ไม่มีการทำไว้คือถ้าทำเดี๋ยวนั้นกินเดี๋ยวนั้นเลย
เปรี้ยวเค็มหวานครบหมดแล้วก็กลิ่นข้าวคั่วหอมมาก
คั่วเองค่ะ
โอ้
เขาคั่วเองทุกวัน
คั่วหรือผัวคั่ว
เมียคั่วค่ะตื่นเช้ามาคั่ว
เอาเลยผัวไม่คั่วนะ โอเครู้เรื่องนึกว่าใช้ผัว
ถ้าที่ของตัวเองทำแล้วมันหมดอ่ะไม่อยากจะซื้อของตลาดมาใช้
อ๋อรู้เรื่อง หมูคลุกฝุ่นเหรอหมูย่างกับน้ำจิ้มข้าวคั่วซึ่งแสนอร่อยครับ หมูนุ่มมากเลยอ่ะ
ใช่
นี่จังใดเนี่ย
หมูเราต้องหมักค้างคืน
เอาหมูไปหมัก
ใช่สมมุติว่าพรุ่งนี้จะขายวันนี้ต้องหมักไว้ค้างคืน
นุ่มมากเลย
ถ้าสมมุติว่าหมดวันนี้พรุ่งนี้ตอนเช้านี่ยังไม่อยากขายต้องหมักก่อนสัก 3-4 ชั่วโมงถึงจะมี
ตัวหมูนุ่ม
จ้ะ
หอมหอมซอสไอตัวที่หมักอ่ะ
ไอ้ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
พวกข้าวคั่วพริกอะไรนี่ต้องเอาไปขยำรวมกันหมดจ้ะแล้วก็เอามาย่าง
ขยำขยำมัน น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มที่แบบรสชาติดีอันนี้เป็นเนื้อเนาะ
ค่ะเนื้อ
น้ำจิ้มสูตรเดียวกันไหมครับ
สูตรเดียวกันค่ะแล้วก็จะมีน้ำจิ้มขมถ้าแบบคนอีสานเข้ามาทานเราก็จะ
อันนี้เป็นเนื้อ เอาบ่ เอา ผมกินบ่เป็นอีสานจะกินบ่เป็น
เอาบอก ขี้ลาย
ไอ้น้ำขมเนี่ยพื้นห้องอย่างเนาะน้ำดีเลย
ดี
ดีของวัวเป็นบ่
จ้ะ
กินบ่เป็นกินไม่เป็นนะ ไม่ใช่กระแดะนะคือกินไม่เป็น กระแดะกับกินไม่เป็นไม่เหมือนกันนะ อันนี้กินไม่เป็น คุณเข้าใจไหมกินไม่เป็น
อยู่ไทยโดน
โดนแล้วโดนหลายเทือแล้ว อันนี้เนื้อนะฮะ ไม่เหนียว แต่ว่ามีชิคที่ให้เคี้ยวอ่ะ ไม่ได้เคี้ยวอ่ะได้เคี้ยวเนื้อ
ใช่
กลิ่นเนื้อออกหอมแล้วตัวคุกก็เหมือนกันใช้สูตรเดียวกันหมูไหม
จ้ะ ใช้สูตรเดียวกันน้ำจิ้มก็สูตรเดียวกัน
อร่อย อร่อย อันนี้เป็นลาบเป็ด
ลาบเป็ดค่ะ
ลาบเป็ดสารคามสิ
ลาบเป็ดสารคาม
หรือลาบเป็ดสูตรพี่ตุ้ม
หนูต้องกินในนี่ด้วยกระเทียมแล้วก็ไอ้พริกทอด
กระเทียม อุ้ยผักก็เยอะแยะเลยอ่ะ
ผักก็กินเข้าไปยอดมะกอกอะไรเงี้ยป้าตุ้มเอามาจากสวนเองเลย
ไม่เป็นไร ได้เดี๋ยวว่ากันเอาขอนี่ลาบเป็ดก่อนนะฮะล้วนๆก่อน ใช้เป็ดอะไรอ่ะพี่ตุ้ม
เป็ดที่ตลาดนั่นแหละเขาจะทำมาสำเร็จแต่ของเรานี่มันแบบว่ามีพริกขั่วหอมกระเทียม
เหรอ
ข่านี่จะ
ตัวเนื้อเป็ดอะนะ
เจียว
ไม่เหนียวแล้วก็สับไม่ได้ละเอียดมาก
ค่ะ
ยังได้กินเนื้อเป็ดได้เคี้ยวเนื้อเป็ดแล้วกลิ่นหอมของลาบเป็ดที่เขาใส่ที่พี่ตุ้มใส่เครื่องเคราต่างๆเข้าไปเนี่ย
ใช่ต้องเจียวให้มันหอมพวกกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่เจียว
มันทำให้หอม อันนี้อร่อยมาก
แล้วก็มี
นอกจากลาบเป็ดลาบหมูลาบไก่มีหมด สั่งมาแล้วกันคราวนี้มาถึง
หมดค่ะ ตับหวาน
อันนี้ก่อนพี่ตุ้มมายกกระเถิบมาให้แน่ อันนี้เป็นต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะครับ
จ้ะ
ซึ่งคนนิยมอ่ะ คนนิยมเลยแหละ
เราจะต้มไว้ให้มันเปื่อย
เนี่ยดูสิดูสิดูสิกระดูกหมูอ่อนด้วยนะเนี่ย อุ้ยอ่อนจริงๆเนาะ
มันเป็นไอ้
สั่งเข้ามาเลยเหรอ
วงเดือนนะคะเราก็มาต้มอีกทีนึง
อะไรนะวงเดือน
เขาเรียกกระดูกวงเดือน
กลมๆหรอ
ไม่รู้มันเป็นเขาทงเป็นทั้งข้างมันหรือยังไงไม่รู้
ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนครับ กระดูกหมูอ่อนมาก แต่น้ำซุปอ่ะ เปรี้ยวเค็ม รสชาติกันพอดีเลยอ่ะ ไม่เค็มมากไม่เปรี้ยวมากแต่กินแล้วมันสดชื่น อันนี้เป็นสูตรที่ของพี่ตุ้มเองเนาะ
ใช่
หอมหอมอ่ะ
อืม
อาหารอีสานบ้านเรานะครับพูดจริงอ่ะเป็นที่คนนิยม น้ำซุปแกหอมมากเลยอ่ะ โอ้โหทุกอย่างพอดีเลยอ่ะอันนี้ต้องเรียกว่าพอดี มาถึงบักตำบักคุง เอาตำลาวมาเดียวก่อน นี่
นานแล้วเสีย
ตำลาวอันนี้ตำปลาร้าปลาร้าสุกแต่ถ้าใครอยากกินปลาร้าต่อนคือปลาร้าดิบอ่ะไม่ต้มก็มีเอามาจากบ้านเถอะเอามาจากไสล่ะ
มีค่ะ บอค่ะซื้อตลาด
ร้านประจำเถอะ
ร้านประจำ
ร้านประจำเนาะ
ร้านประจ
ไว้ใจได้อันนี้ต้มนะอันนี้เป็นปลาร้าต้ม อร่อย คือร้านเนี้ย กินประจำแต่ว่าตั้งแต่โควิดมาไม่ได้มาเลย
ำ
สมัยก่อนมาบ่อยๆมาจนแบบเป็นติมาชิมแล้วให้ตาเปิบอ่ะ
นานจ้ะ
ส้มตำไทย
เมื่อก่อนคุณลุงมาประจำดึกก็มาหิวหิวเมื่อไหร่ก็คือมาน่ะมาร้านนี้ร้านสุดท้ายอ่ะ
อาจารย์สันติอ่ะ
มากิน
มาจนเขียนกรให้อ่ะ
อืม
เขียนกรให้แล้วก็ตั้งชื่อจากชาวดินเป็นยายตุ้ม
สากกระเบือคู่
สากกระเบือคู่ อันนี้ตำไทยครับซึ่งตำไทยผมปกติผมไม่ค่อยได้กินหรอกเพราะว่าผมชอบตำลาว
ตำไทยพี่ตำอร่อยนะจะบอกให้
นี่ผักเขามีแล้วนะแดดิส อันนี้คล้ายๆหัวไชเท้า ผักมีเยอะมากเนี่ยดูผักสิ อันนี้อะไรมั่งอ่ะพี่ตุ้ม
มียอดมะกอก
ยอดมะกอก แรดิส
อะไร มะเขือเอาจากสวนไอ้นี่เขาเรียกผักอะไรนะ
ผักบอลหรือก้านจอง
ผักพายผักพาย ก้านจอง อันนี้มะเขือจากสวนเลยนะคะ
จากสวนก็มีสวนอยู่ศาลายา
อ่อนๆแล้วก็ผักชีลาว
นี่ผักชีลาวเนี่ย
ผักกาดสร้อย กระถินก็เก็บมาแล้ว ข้างบ้าน
ผักแปลกๆผักอันนี้อย่างอ่ะ
ไอ้นี่
ใบมะตูมป่ะ
ไม่ใช่ไอ้อะไรนะ
อะไรอ่ะ
ตุ้มแขกเออใช่ไม่มาตูมแต่เป็นตุ้มแขก
มะตูม นึกว่ามะตูมผมมาใส่จังไหนล่ะมะตูมแขกแซบ
ใช่ใช่กินกับลาบใช่
อันนี้กินกระลาบแซบ
ที่สวนนั่นน่ะ
ผักเยอะแยะเลย อันนี้ขอชิมลูกชิ้นก่อนเนาะอันนี้ลูกชิ้นอะไรอ่ะ
อันนี้สาหร่ายสาหร่ายไก่
เอาจิ้มซีฟู้ดก่อนโอ้ยหลายแล้วลืมไป อันนี้
หนูต้องกินผสมมันถึงอร่อย
จิ้มซีฟู้ด ไม่เป็นไรกินทีละอย่าง รสชาติจัดจ้านมาก
มีฟันเคี้ยว
อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มหวาน
ต้องกินสับปะรดด้วยหนูเอาสับปะรดไปด้วย
เนาะ
นั่นแหละ น้ำลายไหล กัดสร้อย
ผักกาดสร้อยตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่เคยกินนะ กลิ่นวาซาบิ ผักกาดสร้อยก็ได้ผักกาดหืดก็ได้หรือบางคนก็เรียกผักวาซาบิ
อืม
กินแล้วเผ็ดเหมือนวาซาบิเลย
ทีแรกไม่มีใครกินหรอก
แมน
พอได้กินทีนี้ถามหาต้องเอามาประจำเลย
อันเนี้ย น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วน้ำจิ้มหวานแล้ว
อืม
อันนี้เป็น mix พี่ตุ้มบอกต้อง mix อันนี้ลูกสุดท้ายผมก็เลยเอาลงไปเลย
ใช่แถวนี้ คือแถวนี้จะผสมทั้งนั้นเลย ทานเอาสองอย่างผสมกัน จะออกเปรี้ยวๆหวานๆใช่ปะ
เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆรสชาติดีเลย
อืม
ตัวลูกชิ้นก็ดีปลาหมึกเดี๋ยวกินตอนหลังไมค์
เนี่ยมะเขือปลอดสารพิษเลยแหละที่เก็บมาจากสวน
ฝากร้านหน่อย
ค่ะป้าตุ้มอยู่เนี่ยริมคลองบางใหญ่เนาะบางใหญ่เก่าค่ะบรรยากาศดีมากเนี่ย ไอ้แม่น้ำสามสายมาบรรจบกันเนี่ยตามหาบัวลอยนี่มาสิ้นสุดตรงนี้แล้ว
เขาเรียกคลองสามคลองอะมาประจบกัน
ใช่ สุดคลองบางกอกน้อยเนี่ย ตาอะไรนะ ตามหาบัวลอยจนเหงื่อสุดย้อยเนี่ยตรงเนี้ยบัวลอยมาสุดตรงเนี้ยเลย
เอาละ บรรยากาศแบบนี้ได้เห็นทุกวันแล้วก็ได้กินส้มตำอาหารอีสานได้กินปลาหมึกย่างได้กินหมูลูกชิ้นเนี่ย
ค่ะ ใช่ มีขายทุกอย่าง
ไปนั่งในแพได้ไหมนั่งในแพได้ไหม
ได้ค่ะได้
ขายกี่โมงถึงกี่โมง
ป้าตุ้มขายแน่ๆคือเที่ยง
เที่ยงได้กิน
ได้กินแน่นอนแล้วก็
แล้วปิดกี่โมง
ปิดประมาณ 2 ทุ่มกว่า
เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร
080-325-3971 ค่ะ
อีกทีฮะ
080-325-3971ค่ะ
ขายตั้งแต่เที่ยงจนถึง
ค่ะ ถึงของป้าตุ้มนี้2 ทุ่มแต่ร้านลูกชิ้นนะบ่าย
เก็บ
2ถึง4 ทุ่มอะไรก็ว่าไป
ร้านลูกชิ้นของพี่ตุ้มเหมือนกันร้านลูกชิ้นเนี่ย
ของพี่ตุ้ม
มีกี่สาขา
ร้านลูกชิ้นนี่มี2 สาขาอยู่ที่อีกสาขาหนึ่งอยู่ปากซอยกันตนา
ปากซอยกันตนาฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งโน้นค่ะอยู่ใกล้ๆกับวินมอไซค์นะลูกชายคนที่ 3
โทรมาสอบถามก็ได้ สูตรเดียวกันน้ำจิ้มเดียวกัน
เขาขายสูตรเดียวกันน้ำจิ้มเดียวกัน
น้ำจิ้มมีสองสาขา
ค่ะ
แล้วก็ ร้านสากกะเบือคู่มีกี่สาขา
มีสาขาเดียว
เพราะฉะนั้นใครอยากกินมาที่นี่เลยนะครับ
จ้า
อร่อย นี่ปลาหมึกแล้วถึงคิวปลาหมึกแล้ว ปลาหมึกสดมากอ่ะ
ใช่
ปลาหมึกสดแล้วก็หอมแล้วน้ำจิ้มเนี่ยที่เด็ดโอ้โหอร่อยมากครับใครอยากมากินอาหารอร่อยอร่อยไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นเป็นปลาหมึกหรือเป็นอาหารอีสานมาได้เลยนะครับร้านพี่ตุ้มสากกะเบือคู่อยู่ที่บางใหญ่เก่าบางม่วง โอ้โหอร่อยมากเลยพี่ตุ้มขอบคุณมากนะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
แซ่บแซ่บ โอ้ยแซ่บอีหลีเนี่ย